การปฏิวัติแห่งแสงสว่างกำลังมาถึงเราแล้วฉันตื่นเต้นมากที่จะได้แบ่งปันข้อมูลนี้กับพวกคุณทุกคนที่เต็มใจที่จะจัดการกับปัญหาที่ลึกซึ้งและมืดมนซึ่งมันถูกทิ้งไว้ให้จมอยู่ในเงามืดมาเนิ่นนานเกินไปฉันกำลังแบ่งปันข้อความนี้กับพวกคุณทุกคนในลักษณะนี้เพราะฉันเชื่อว่าพวกคุณคือผู้นำในกระบวนการยกระดับสู่ระดับมวลชนนี้คุณกำลังแสดงให้พวกเราทุกคนเห็นว่าเราสามารถพัฒนาไปเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันด้วยความรักและรักตัวเองได้อย่างไร แสงสว่างกำลังส่องลงมาที่คุณและรักทุกสรรพสิ่งที่คุณเป็นคุณคือผู้ชี้ทางและคุณกำลังส่องแสงของคุณไปทั่วโลกให้แสงนั้นส่องไปยังผู้อื่นและได้สร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขาทำเช่นเดียวกันกับคุณคุณกำลังก่อให้เกิดการปฏิวัติแห่งแสงสว่างการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในจิตสำนึกของมนุษย์ที่จะสะท้อนไปทั่วทั้งจักรวาลเป็นเวลาหลายพันปีที่จะมาถึง ขอบคุณนะเพื่อนทุกคนฉันอยากจะบอกคุณบางอย่างที่สำคัญบางอย่างที่อาจให้มุมมองบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ที่นี่นะตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ที่นี่เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก สิ่งที่คุณกำลังประสบอยู่นั้นมีความสำคัญและคุณไม่ได้อยู่คนเดียวกับประสบการณ์นี้และบางทีหากคุณสามารถถอยกลับมาหนึ่งก้าวและมองภาพรวมของสิ่งต่างๆหากคุณสามารถมองเห็นทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องในกลุ่มทั้งหมดนี้ความพยายามของคุณอาจได้รับการกำหนดกรอบที่ดีขึ้นเนื่องจากทุกอย่างล้วนพึ่งพากันและกันทุกอย่างเชื่อมโยงกันมากจนไม่มีการแยกออกจากกัน เรากำลังเห็นว่าวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณเป็นอย่างไรเราอาศัยอยู่ในยุคสมัยที่ผู้คนจำนวนมากตื่นขึ้นมาตั้งคำถามกับสมมุติฐานที่อยู่เบื้องหลังชีวิตของพวกเขาและเปลี่ยนแปลงความเชื่อเก่าๆทัศนคติและพฤติกรรมของพวกเขาและการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะนำแสงสว่างมาสู่โลกแห่งวัตถุอันมืดมิดก่อให้เกิดความงดงามอันยิ่งใหญ่และผลลัพธ์เชิงบวกมากมายตามมา ดังนั้นสำหรับคุณที่เหลือครอบครัวของคุณเพื่อนและเพื่อนร่วมงานของคุณที่ไม่ได้อยู่ในเส้นทางแห่งการเลื่อนระดับข้อความนั้นเรียบง่ายจงอดทนกับพวกเขาจงเป็นเสาหลักแห่งความแข็งแกร่งให้กับพวกเขาจงเป็นพยานให้กับผู้ที่จะไม่เปลี่ยนแปลงจนกว่าจะถึงเวลาของพวกเขาพวกเขารู้ว่าพวกเขากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านขณะนี้โลกกำลังสั่นสะเทือนด้วยความถี่สูงมากจนสามารถส่งผลกระทบกับใครก็ตามที่ไม่เต็มใจหรือยังไม่พร้อมที่จะก้าวไปสู่โลกใบใหม่และตอนนี้พวกเขาก็เลือกที่จะก้าวไปพร้อมกับมันหรือไม่ก็ได้ ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นนี้เป็นเรื่องง่ายที่จะรู้สึกหมดหนทางหมดหวังและหมดอาลัยตายอยากดูเหมือนนะว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ไม่เกิดความแตกต่างใดๆแต่นั่นคือความงดงามของการเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบเราเพียงแค่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราเองเท่านั้นและเมื่อเราทำเช่นนั้นผลกระทบจะแผ่ขยายออกไปและส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อจิตสำนึกส่วนรวมของโลกใบนี้มีปัจจัยกระตุ้นมากมายที่เกิดขึ้นกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นในระดับบุคคลหรือในระดับส่วนรวมแต่ไม่มีใครจำเป็นต้องทนทุกข์กับสิ่งเหล่านี้ การเรียนรู้วิธีการทำสมาธิและเชื่อมโยงกับพลังงานและสิ่งมีชีวิตในมิติที่สูงขึ้นจะทำให้คุณรู้สึกถึงจุดมุ่งหมายและทิศทางในชีวิตคุณกำลังแสดงวิธีใหม่ในการจัดการกับปัญหาเหล่านี้โดยการสร้างความสงบภายในตัวเอง การทำสมาธิเป็นปัจจัยสำคัญในการขจัดของเสียออกจากร่างกายพลังงานของคุณในแต่ละช่วงเวลาช่วยให้เกิดความสอดประสานกันมากขึ้นและช่วยให้คุณบรรลุถึงสภาวะการสั่นสะเทือนสูงที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณการทำสมาธิช่วยรักษาแก่นแท้ของการดำรงอยู่ของคุณในชีวิตทางกายภาพและช่วยนำความสุขมาให้คุณ ฉันขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆคนที่หัวใจกำลังเต้นแรงอยู่ในขณะนี้ซึ่งมาสู่ชีวิตนี้เพื่อมาสัมผัสประสบการณ์การขึ้นสู่สวรรค์ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคน ขอบคุณมากฉันอยากจะใช้เวลาสักครู่เพื่อขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณได้ทำและความเต็มใจของคุณที่จะยืนหยัดและเป็นตัวแทนการเปลี่ยนแปลงของโลกนี้ในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งอยู่ในความกลัวขอบคุณมากสำหรับสิ่งนั้นขอแสดงความยินดีกับความกล้าหาญของคุณ คุณคือนักรบคุณคือผู้ปฏิบัติงานที่มีเกียรติแต่ ไม่มีชื่อคุณคือผู้ที่ต่อสู้ในสนามรบผู้ที่ปรากฏตัวในและเหนือการต่อสู้แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างจึงได้รับความเคารพและคำยกย่องคุณไม่คาดหวังการยอมรับในความเป็นจริงคุณไม่ต้องการมันด้วยซ้ำคุณรู้ไหมว่าการได้รับการยกย่องว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มพระดอนภาพหรือภคินีที่มุ่งมั่นสานต่อสิ่งที่เริ่มต้นไว้ก็เพียงพอแล้วเราเป็นเพียงชิ้นส่วนเดียวของผืนผ้าใบอันยิ่งใหญ่ที่ทอขึ้นโดยคนอื่นๆมากมายจนเราไม่สามารถหวังที่จะเข้าใจถึงการมีส่วนสนับสนุนของพวกเขาได้อย่างเต็มที่ คุณคือผู้ทำสมาธิคุณคือผู้รักษาคุณคือผู้สื่อสารคุณคือเสียงของจิตวิญญาณ ขอบคุณที่อยู่ที่นี่เพื่อมนุษยชาติขอบคุณที่เป็นคุณและขอบคุณที่อนุญาตให้ฉันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการแห่งการตรัสรู้และการมีส่วนสนับสนุนร่วมกันของคุณ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กซี่ อาร์ โอ ออโรราเร ทูตของสหพันธ์กาแล็กซี่